ต้องบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาทางด้านสาธารณสุขนี่เป็นปัญหาหลักของทั่วโลกนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าในทาง จุฬาเนี่ยนะคะก็มีนโยบายในการที่จะเอา นวัตกรรมทั้งหลายเนี่ยค่ะออกสู่เพื่อรับใช้สังคม คณะเภสัชเนี่ยค่ะเชื่อไหมคะว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรนะคะยาแผนโบราณมาเป็นเวลานานแล้วนะคะเราเนี่ยมีแต่ คัมภีร์เก่าๆที่อยู่นะคะและไม่เคยถูกนำมาใช้ด้วยเหตุผลนี้เนี่ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอาสิ่งที่เรามีอยู่มาใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพต่างๆหรือความงามนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้เราตั้งสตาร์ทอัพขึ้นมาก็คือจุฬาฟาร์เทคนะคะซึ่งโดยที่มีอาจารย์แอมเนี่ยค่ะเป็นผู้จัดการหลักอยู่เป็นผู้อำนวยการหลักอยู่ค่ะ mission ของจุฬาฟาร์เทคลองให้อาจารย์แอมพูดดูค่ะ
ค่ะจุฬาฟาเทคก็คือเอ่อเป็นบริษัท spin-off นะคะภายใต้ความดูแลของคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะเพื่อดำเนินการนะคะสอดรับกับนโยบาย Innovation for Society ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ในนโยบายของ Research University that Teaches นะคะวันนี้จุฬาเนี่ยดำเนินการสอนโดยอิง ใช้งานวิจัยนำการสอนหมายความว่าการสอนเนี่ยจริงๆการสร้างบุคลากรเป็น mission หลักของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะและเรานำงานวิจัยซึ่งอัปเดตได้อยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็คณาจารย์ของเภสัชจุฬาหรือว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองเนี่ยค่ะ in collaboration กันเนี่ยเราก็สร้างงานวิจัยระดับโลกมามากมายค่ะวันนี้เนี่ย research นำการสอนแล้วเรายังเอา research สู่นวัตกรรมสู่ประชาชนด้วยนะคะโดยที่เราจะขยับจากหิ้งไปสู่ห้างนะคะเพื่อทำให้เกิดเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนไปได้ด้วยนวัตกรรมเพิ่มมูลค่าสินค้าต่างๆของประเทศให้เติบโตไประดับโลกระดับโลกได้ค่ะขอไปค่ะแล้วก็จุฬาฟาเทคเนี่ยถูกบ่มเพาะโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็คณะเภสัชศาสตร์จุฬานะคะโดยการนำทัพของท่านอาจารย์คณบดีค่ะท่านศาสตราจารย์ดรพรอนงค์ค่ะเราก็มี mission ที่จะพยายาม นำงานวิจัยของท่านอาจารย์ที่เอ๊ะเราจะยังไงดีหน้าเราจะออกตลาดอย่างไรนะคะแล้วก็ทำให้เกิดเศรษฐกิจที่แข็งแรงของประเทศไทยได้อย่างไรนะคะแล้วก็ให้ประชาชนได้ใช้ของที่เป็นนวัตกรรมจริงๆได้อย่างไรนะคะเราก็มีโจทย์อันนี้ขึ้นมานะคะเพราะเนี่ยต่อด้วยโจทย์เหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็เลยพยายามหา partner หรือว่า มีการร่วมมือกับเอกชนที่มีความถนัดด้าน marketing ด้านการกระจายสินค้านะคะมาช่วยจุฬาฟาเทคตรงนี้นะคะแล้วก็จุฬาฟาเทคเนี่ยบ่มเพาะอาจารย์นะคะที่มีงานนวัตกรรมแล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและเราก็ควบคุมคุณภาพโดยเภสัชกรนะคะอาจารย์แล้วก็ถูกได้ส่งถึงมือประชาชนโดย partner ของเราค่ะอันนี้ก็เป็น mission หลักของจุฬาฟาเทคก็คือโดยสรุปแล้วก็คือการบ่มเพาะนวัตกรรมเพื่อให้ออกสู่ประชาชนได้อย่าง แข็งแรงแล้วก็สร้างเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมให้ประเทศได้ค่ะ
หลายคนก็คงสงสัยนะคะว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะมีจุฬาฟาร์เทคเนี่ยเราเคยเอานวัตกรรมสู่สังคมหรือเปล่า จริงๆเนี่ยมีนะคะแต่อาจจะทำกันในห้องแลบเนาะในวงแคบนะคะการผลิตก็อาจจะได้มาตรฐานน้อยนิดนึงกำลังการผลิตก็ค่อนข้างต่ำนะคะและอาจารย์หลายท่านเนี่ยค่ะมีความกลัวนะคะถามจริงๆเนี่ยอาจารย์มีนวัตกรรมนะคะเยอะมากเลยแล้วเราก็จะได้รับโทรศัพท์ตลอดเวลาเลยว่าอยากใช้อันนู้นอยากใช้อันนี้แต่ทำไมไม่มีขาย อาจารย์กลัวค่ะใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตกฎระเบียบนะคะจรรยาบรรณทุกอย่างอาจารย์ไม่กล้าขยับเลยค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นโอกาสดีมากๆที่ท่านอธิการเนี่ยค่ะมีนโยบายที่จะทำตรงนี้ค่ะให้ชัดเจน การเป็นนักวิชาการไม่ได้จำเป็นที่จะต้องว่าอยู่แต่ในห้องแลบ นะคะแล้วกลัวมากเลยที่จะถูกเอางานวิชาการเนี่ยไปใช้ในเชิงพาณิชย์ในต่างประเทศค่ะอาจารย์ทุกคนเนี่ยนะคะเอางานวิจัยของตัวเองเนี่ยไปตั้งบริษัท แล้วจำหน่ายในเชิงพาณิชย์โดยที่มหาวิทยาลัยส่งเสริม ใช่ไหมคะเพราะปัจจุบันเนี่ยมหาวิทยาลัยต้องอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะเมื่อก่อนเรามีแต่อาจารย์เราก็คงขาดทักษะนะคะแล้วจะให้อาจารย์ขึ้นมาตั้งบริษัทอย่าลืมนะคะตั้งบริษัทเนี่ยต้องมีเรื่องบัญชีผู้ตรวจสอบบัญชีซื้อขายวุ่นวายมากพอดีมีจุฬาฟาร์เทคเนี่ยค่ะก็จะเป็นคนที่กระตุ้นให้อาจารย์ทำเฉพาะในส่วนที่อาจารย์ถนัด ส่วนที่อาจารย์ไม่ถนัดเนี่ยค่ะจุฬาฟาร์เทคจะเป็นคนทำให้ไม่ว่าจะเป็นการกระจายสินค้าการทำบัญชีการติดต่อประสานงานหรือแม้กระทั่งการเลือกวัตถุดิบที่จะทำให้อาจารย์สามารถขยายผลได้เชิงพาณิชย์นะคะหลายครั้งเนี่ยค่ะเราหาวัตถุดิบไม่เจอนะคะเพราะเราเคยใช้แต่ในห้องแลบเนาะก็ซื้อมาใช้ทีละนิดแต่พอเราจะสั่งเป็นร้อยกิโลเป็นตันเนี้ยค่ะ อาจารย์ไม่คุ้นชินนะคะซึ่งข้อจำกัดเหล่านี้ค่ะจุฬาฟาร์เทคจะเป็นคนช่วยแก้ปัญหานี้ให้นะคะทำให้ทุกอย่างออกมาเป็นรูปธรรมได้แต่แน่นอนที่สุดนะคะนวัตกรรมของจุฬายังต้องอยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ นะคะเราคงไม่เป็นระบบที่ว่าใส่อะไรเข้าไปก็ได้แล้วใช้ชื่อจุฬามาเป็นจุดขาย สิ่งสำคัญที่สุดค่ะอาจารย์ห่วงมากที่สุดคือชื่อเสียงของตัวเองและผลงานวิจัยของตัวเองถ้าถามนะคะทุกคนรักผลงานวิจัยของตัวเองเนี่ยเหมือนลูกตัวเองเลยนะคะ ไม่อยากจะให้ใครมาแตะต้องลูกของตัวเองนะคะอาจารย์ที่สามารถเอาออกมาเป็นผลผลิตได้เนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าอาจารย์ใจกล้ามากเพราะอาจารย์ยอมเอาลูกของตัวเองมาเปิดเผยให้ดูว่าลูกสวยหรือลูกหล่อขนาดไหนนะคะต้องเรียนเลยค่ะว่าจุดนี้ค่ะจะเป็นก้าวแรกของคณะเภสัชแล้วก็คงมีก้าวต่อๆไปที่ทำให้อาจารย์ท่านที่เหลือเนี่ยค่ะมีความกล้าและมีกำลังใจมีแรงจูงใจที่จะทำเพื่อสังคมในรูปของการเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะแทนที่จะอยู่แต่ในบทความซึ่งทุกคนอ่านแล้วก็อยากใช้แต่ไม่ได้ใช้นะคะ
ค่ะจริงๆจุฬาเนี่ยพยายาม โอบอุ้มสังคมในยุคโควิดนี้นะคะโดยหลายๆ strategy หรือว่าหลายๆช่องทางนะคะโดยหลักการแล้วเนี่ยจุฬาเนี่ยเราทำในสิ่งที่เราถนัดค่ะเราถนัดงานวิจัยเราถนัดผลิตนวัตกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามผลักดันอย่างที่สุดค่ะในในเต็มความสามารถของเรานะคะเพื่อที่จะผลักดันงานวิจัยเพื่อให้ก่อประโยชน์ต่อสังคมในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสังคมแล้วก็ด้านสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าเป็นคณะเภสัชจุฬานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เน้นเรื่องนวัตกรรม ผลิตภัณฑ์สุขภาพค่ะตั้งแต่ เครื่องสำอางยา สมุนไพรนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องต่างๆนะคะเป็น เอานวัตกรรมที่เราทำจากงานวิจัยจริงๆแล้วก็มีหลักฐานอ้างอิงทางงานวิจัยค่ะออกมาอย่างถูกต้องทางกฎหมายได้มาตรฐานนะคะแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชนในองค์รวมค่ะแล้วก็เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่านวัตกรรมเราจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติไปได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ